เผ็ดนั่นน่ะ พ่อกินเนี่ยเผ็ดอ่ะ หนูหนูต้องจิ้มสีนี้ สีนี้เป็นซอสพริก อืมจิ้มได้
เผ็ดเหรอ
อันนี้ไม่เผ็ดครับ กินให้หมดนะ โอเค กินไก่หน่อย กินไก่ บอกฟ้าใสสิ บอกพี่ฟ้าใสสิ ว่า
ขอบคุณ เค เอฟ ซี
คิดถึงพี่ฟ้าใสไหมล่ะ
ใช่
อืม
อร่อย
ครับอร่อยไหม
อร่อย
มากินอีกไหม
กินอีก
อืมมากินอีก มากินเยอะๆอื้อหืออร่อยมาก อร่อยโคตรๆโอเค โอ้โหมีอ้าด้วย เยี่ยม โอเค